วันนี้ก็เป็นสเต็ปที่2นะครับ ก็คือ เรา ตัดสินใจที่จะย้ายจากจันทบุรี มา ทำเกษตรแบบพอเพียงที่สารคามนะครับ อันนี้ก็กะจะปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็ ถ้ามีทุนอีกสักนิดหน่อยแล้วก็จะซื้อปลามาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น บ้านหลังเล็กๆนะครับ ห้องเดียว นะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ 22 นะครับ 22 มิถุนา 2563 ตัวนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ที่เริ่ม ทุเลาลง นะครับ แต่ก็ยัง ต้องระมัดระวัง นะครับ เพราะว่าหลายๆประเทศก็ระบาดรอบ2แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ตัดสินใจที่จะกลับมา ภูมิลำเนานะครับ มา ทำเกษตรพอเพียง นะครับ